สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor จะมาแนะนำชุด 59 4 วาล์ว ใส่รถชัก 3 นะครับ ตัวนี้หลบชัก 3 ไปท่านที่มีข้อเหวี่ยงชัก 3 ก้านเดิม หรือว่าก้าน TTX ใส่ Fino Mio Nouvo ตัวเก่านะครับ ตัวคาบู ก็สามารถใส่ชุดนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่แข้งเดิม เป็นเสื้อฝาแต่งลูก 59 มีบูชปลายก้าน CNC ใส่ ก้านเดิมได้เลยนะครับ ท่านที่ใส่ก้านปลาย 13 มาบูชตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ลูกสูบเป็นลูก 59 หลบ 4 วาล์ว ปัดสลักเรียบร้อย ไม่ชนข้อเหวี่ยงแน่นอนนะครับ เพื่อเป็นเสื้อ 5 59 ปอก 61.5 ใส่แข้งเดิมได้เลย มีประเก็นฝา 59 อันนี้ฝาปิด ตัวตั้งวาล์วแล้วก็มีประเก็นตีนเสื้อ มีแหวนทองแดงน็อตขันฝาสูบแหวนรองสปริง ลูกปืนแคมตัวใน เฟืองบิดแคม เป็นน็อตเลสนะครับ ตัวนี้แล้วก็แคม1ตัว ลูกสูบเป็นของแอร์พร้อมแหวนสลักเก็บล็อก มีหัวเทียนดาวกระเดื่องวาล์วดีเสีย แผ่นปิดนะครับแกนกระเดื่อง อันนี้เป็นน็อตขันฝาสูบ สปริงวาล์วรีเทนเนอร์ประกับวาล์วซีลวาล์วแล้วก็ O-ring นะครับ แล้วก็มีประเก็นตัวชุดบนให้ไปชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็คือเสื้อฝา ครบชุดท่านใดที่มีข้อเหวี่ยงชัก3ก็สามารถใส่ชุดนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ราคาชุดนี้ ผมขายอยู่ใน Facebook นะครับ ก็อยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ถ้าสั่งซื้อใน ช่องทาง TikTok หรือว่า Shopee Lazada พวกเนี้ยนะครับ ราคาจะแพงกว่าประมาณ 500 นะครับ ก็ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อไปใช้งานก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ หรือว่าท่านใดต้องการไปใส่รถชักเดิม ก็จะมีลูกสูบอีกแบบหนึ่งให้ไปครับ